ให้เรานะครับไปกดคลิกที่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ จะมีแท็บตรงนี้ขึ้นมาเนาะเป็นตัว connections ก็คือการเชื่อมต่อข้อมูล ให้เรากดคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ พอกดคลิกที่เครื่องหมายบวกครับ ก็คือตัว data source เนาะที่เป็น input ว่าเราต้องการจะเอาไฟล์ประเภทไหนเข้ามาใช้ในการเตรียมข้อมูล มีทั้งระดับที่เป็น Link Server เนาะหรือเป็นระดับ To a File ก็คือเป็น Microsoft Excel พี ดี เอฟ นะครับ Spatial Statistical นะครับ Tableau Extract Text File ต่างๆ หรือระดับ Server เป็น MySQL นะครับต่างๆ แบรนด์ต่างๆ นะครับ แล้วก็จะเป็นระดับของ Big Data เนาะก็จะมีให้เราเลือกใช้ระดับองค์กรเนาะโอเค ในที่นี้นะครับ อาจารย์จะใช้ตัวที่เป็นไฟล์ของ Microsoft Excel นะครับ แล้วกดคลิกที่ Microsoft Excel กดเสร็จนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนาะเราไปหา directory ของไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ไฟล์ที่เราใช้จะชื่อว่า raw superstore นะครับ ให้เรากดคลิกที่ raw superstore นะครับ .xlsx อันนี้จะเป็นไฟล์ Excel นะครับ ก็กด open ได้เลย โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะทำการโหลดข้อมูลใน Dataset ที่ชื่อว่า raw superstore เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปิดไฟล์ครับ ไฟล์ input ที่เรานำเข้ามา ว่าหน้าตา interface เป็นยังไง เรามาดูไฟล์ของ raw superstore นะครับ เราสังเกตเห็นว่าไฟล์ปกติอะครับ ในงานทางด้าน บี ไอ เนาะในการเล่นกับพวกข้อมูลนะครับ งานที่ปริมาณเยอะที่สุดอะสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของระบบเลยก็ได้ครับ คืองานที่ใช้ในการทำเรื่องของการ cleaning data คืองานที่เตรียมข้อมูลอะเหนื่อย เพราะว่ามันมีปริมาณเยอะเนาะแล้วแล้วและคนที่ทำงานทางด้าน Data Engineer ต้องแต่สร้างระบบ และดึงข้อมูลเข้ามา และต้องมาทำพวก Data Cleaning นะ Data Wrangling อะครับ เป็นพวก Scraping หรือต่างๆเนี่ยที่ต้องทำความสะอาดข้อมูลก็คือ preparation นั่นแหละนะครับ ซึ่งเราสังเกตถ้าอาจารย์ zoom in ไปเนาะเราดูว่าข้อมูลเนี่ยนะครับ เราต้องทำความสะอาดอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้วันที่ใช้ในการส่งของก็คืออันนี้เป็น Superstore เนาะข้อมูล Superstore ปรากฏว่า Input ที่เรานำเข้ามาครับ มีไฟล์ที่เป็น text เข้ามา มองภาพออกปะมีไฟล์ที่เป็น text เข้ามานะครับ หรือว่าวันนี้เช่นเดียวกัน schedule ตรงนี้ก็มีข้อมูลที่เป็นข้อความเข้ามาโดยปกติควรจะเป็นตัวเลขนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยู่ดีอ่ะเรานำเข้าข้อมูลเหล่านี้ไปเลยครับ การแปลผลอาจจะ error ได้นะครับ หรือว่ามีความผิดพลาดในการแสดงนะครับ หรือว่าตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ การใส่ตัว category เนาะตัว category เราสังเกตเห็นว่าตัว category อะครับ เป็นมีใส่ underline เนาะมีใส่ underline เกิดขึ้นแล้วก็บางบางตัวนะครับ เห็นปะเว้นวรรคไม่เท่ากันนะครับ หรือใส่แท็บบางอย่างไม่ตรงกัน ก็จะมีผลในการนำข้อมูลไปใช้ได้เนาะหรือว่าตัวตำแหน่งตรงนี้ครับ เราสังเกตว่า city เนาะชื่อของคอลัมน์อ่ะเขาพิมพ์ city เบิ้ลเข้ามาอาจจะแบบ fetch ข้อมูลเข้ามา แล้วมันจะเกิด error บางอย่างที่ทำให้มีการใส่คำเบิ้ลเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วปรากฏว่าตัวชื่อเมืองครับ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ผสมกันไปหมดเลย มองภาพออกปะดังนั้นในหน้าที่ของเราที่เราต้องทำการทำความสะอาดข้อมูลอ่ะเราก็ต้องแปลงสิ่งเหล่านี้ครับ ให้อยู่ใน pattern ที่เวลาไปแสดงผล แล้วมีความสวยงาม มองภาพออกปะต้องทำการทำความทำความสะอาดข้อมูลก่อน ตัว country ก็เช่นเดียวกันครับ ดูดิใส่ตัว underline เนาะแล้วก็เว้นวรรคต้องเยอะแยะแบบนี้ครับ ย่อหน้าไม่ตรงกันก็มีการแปลผลเช่นเดียวกันเนาะหรือตัว column field ครับ ข้อมูลทั้งหมดเนาะเราดูว่าข้อมูลใน Dataset ชุดเนี้ยหนึ่งหมื่นแถวเนาะหนึ่งหมื่นแถวหนึ่งหมื่น record แต่ว่าตัวช่อง field ครับมีข้อมูลแค่นี้เอง ซึ่งเราก็ไม่รู้จะเอาข้อมูลคอลัมน์นี้ไปใช้ทำอะไร เพราะว่ามันไม่ได้มีค่าที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ทำอะไรได้ ดังนั้นหน้าที่เราต้องทำความสะอาดข้อมูลก่อนนะหรือเตรียมข้อมูลให้พร้อมกับการทำการวิเคราะห์ข้อมูล หรือตรงนี้ครับ pattern ของตัว order date เราสังเกตว่าในรูป date ปกติอะครับ data type อะควรจะหน้า interface แบบนี้เนาะที่มีวันเดือนปี แต่พอดีว่าเราดึงมาบาง Data ครับ แล้วพอมารวมกันเนี้ยปรากฏว่าเขาจัดในรูปแบบเป็นวันเดือนปีที่เดือนเนี้ยเป็นตัวของพยัญชนะ แบบเนี้ยเวลาดึงเข้ามาครับ เขาจะแบ่งจำพวกทำให้แปลผลผิด ดังนั้นหน้าที่เราต้องทำความสะอาดข้อมูลก่อนนะครับ หรือแบบบางอันเนี่ยครับตัวชื่อของ product name เนี่ยเขาเอา name กับ type มารวมกัน โดยความเป็นจริงถ้าเราจะไปเล่นแร่แปรธาตุเนาะในการเอาไปใช้ในการทำ visualize ครับ เราต้องแบ่งข้อมูลเราเรียกเป็นการ split split ข้อมูลของ product name กับ product type เนี่ยแยกคนละ field กัน หรือว่าคนละคอลัมน์กัน ถึงจะสามารถใช้งานได้ อันนี้ป่ะ อันนี้จะพยายามอธิบายจุดที่เป็นข้อมูลนะที่ไม่สะอาดที่หน้าที่ของเราในระดับ Data Engineer ครับ หรือว่าคนที่ต้องทำความสะอาดข้อมูลในงาน บี ไอ เนาะในเฟสหน้าด่านเลยเนี่ยต้องแก้ไขนะครับ ที่แย่สุดก็คืออันนี้ครับ บางครั้งเวลาเราดึงข้อมูลมาเนาะและขึ้นภาษาต่างดาวบางอย่าง หรือเป็นภาษาที่โดนแปลงร่างในพวกโค้ดยูนิโค้ดต่างๆอะไรเนี้ยแล้วมันเกิดการแปลงร่างบางอย่างเนาะทำให้เนี่ยคอลัมน์ที่ชื่อ sub category นะครับ ต้องต้องหมื่นแถวเนี่ย เกิดข้อมูลแบบนี้ขึ้นมา และอยู่ดีถ้าเรานำข้อมูลเหล่านี้ครับ ไปใช้งานเลยไม่ได้เนาะเพราะเดี๋ยวไปพอดกราฟที่เป็นชาร์ตต่างๆ ตัวนี้ก็ไปหมดเงี้ยครับไม่ได้ ดังนั้นเราต้องทำความสะอาดข้อมูลก่อน เช่นเดียวกันถ้าพื้นฐานเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นของ Excel เนี่ยก็support การทำสิ่งเหล่านี้เนาะแต่ว่าใช้เวลานานมากกว่าที่เราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ดึงเวลานาน ดังนั้นก็จะมีตัว Product ต่างๆ ครับ ทางด้าน บี ไอ เนาะที่เป็นหน้าด่านที่ทำการ cleaning data ครับ ที่ระดับของ data integration and data quality management layer ที่อาจารย์กล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะก็จะช่วยในการทำได้ เครื่องมือที่อาจารย์ดึงมานะแล้วมีประสิทธิภาพและใช้งานง่ายที่สุดเนาะสำหรับการทำงานในสายของ บี ไอ เลยก็คือตัวของ Tableau Prep Builder นะครับโอเค ตอนนี้อาจารย์แจกแจงตัวช่องโหว่ที่เป็นจุดอ่อนของ Data เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวของ Tableau Prep Builder นะครับ ในการทำความสะอาดข้อมูล ผลสุดท้ายเราจะต้องได้ไฟล์ที่เป็น Clean Superstore